สวัสดีค่ะ ชลธิชาช็อปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในห้างชื่อว่า ALDI นะคะ ของประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้เราจะมาซื้อเอ่อผักผลไม้แล้วก็เป็นพวกกับข้าวกันค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
Matt. It's okay. Let's go.
เอ่อเตรียมพร้อมใส่แมสให้เรียบร้อย ก่อนเราเข้าห้างนะคะ เราก็มาเอารถเข็นไปก่อนโดยใช้เหรียญสองยูโร แล้วมันก็จะเด้งออกมา โอเค
Okay.
อือฮึ ไป เรียบร้อยเตรียมเข้าไปเลย เอานัดจัดการกับกระป๋องก่อน ได้ยี่สิบห้าเซน กระป๋องใบหนึ่งได้ยี่สิบห้าเซนนะ มันจะมีเอ่อการรันอยู่ตรงนี้นะคะ อือฮึ ใส่เข้าไปเลย ใกล้หมดยัง อ่า หมดแล้ว หมดแล้วรอสักครู่นะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ดูสิครับ ได้กี่เท่าไหร่
Vier Euro.
ได้เท่ากับสี่ยูโร
One
ก็ประมาณเกือบร้อยห้าสิบบาทนะคะ ขวดเมื่อกี้ เราก็เก็บบิลนี้ไว้ เดี๋ยวต้องไปให้ที่เคาน์เตอร์ อ่า มาการองก็มีนะคะ ประมาณ สามจุดสี่เก้า ยูโร ครับ สบาย อันนี้เราจะซื้อขนมปังจากเครื่องกันนะคะ เราก็เลือกว่าเอาไหน <laughs> มาแล้วหนึ่งอัน อ่ะ สองอัน หนึ่งชิ้นก็ประมาณเท่าไหร่ เอ่อ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเซนนะคะ อ่าฮะ น้องนัดเลือกเอาเป็นพิซซ่า เจ็ดสิบเก้าเซนนะคะ รอสักครู่ ออกมาแล้ว อุ้ย
โอ้
ใส่ถาดมาด้วย <laughs> โอเค
Okay.
สองอย่างนี้รวมกันประมาณหนึ่งออโรกว่าๆอือฮึ
Ja, hier sind wir und
โอเคพอแล้ว
okay.
เดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะคะ ว่าในห้างเนี้ย เออมีอะไรบ้าง แต่ที่เนี่ยก็เป็นที่นิยมนะคะ ข้างหลังจะเป็นพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ไวน์ อันนี้คือเป็นแผนกผักแล้วก็ผลไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาหยุดที่ อ่า ถ้าเราเห็นป้ายสีแดงแบบนี้นะคะ แสดงว่าลดราคา หนึ่งแพ็คเนี่ยก็คือหนึ่งออโร ก็ตกที่บ้านเราสามสิบห้าบาทนะคะ ซื้อไปก็แล้วกัน ข้าวโพดสดก็มีนะคะ สองฝักเนี้ยราคาสี่สิบห้าบาทนะคะ ตกฝักละยี่สิบกว่าบาทนะ อืมค่ะ เราก็มาหยุดที่เจ้าเชอรี่นะคะ ของโปรดของเรา เพราะว่าตอนนี้ประเทศเยอรมนีไม่มีแล้วต้องนำเข้ามาจากที่อันนี้ของประเทศกรีกแลนด์นะคะ หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยประมาณสิบหกบาทนะคะ ถ้าตกเป็นเงินไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อไปด้วยเนาะ เพราะเป็นของโปรดของเรา สับปะรดนะคะก็นำเข้านะคะ หัวหนึ่งตกประมาณหกสิบบาทค่ะ ถ้าบ้านเราเป็นไงอ่ะ เออ สักยี่สิบบาทก็ไม่ค่อยจะมีใครกินแล้วเนาะ นี่ก็ไม่ค่อยหวานด้วยนะ <laughs> ไม่เอาเราไม่ซื้อเพราะว่าที่บ้านยังมีอยู่นะคะที่ว่าเจออะไร อ้าว มันคือทับทิมค่ะ หนึ่งลูก มาจากประเทศเปรูนะคะ เอ่อ หนึ่งออโรสามสิบเก้าเซนต์นะคะ อ่า ช่วยกันคูณหน่อยค่ะ สามสิบห้าบาทเข้าไปนะคะ หนึ่งลูก <laughs> ก็ดูนะคะว่า <laughs> ตรงนี้ก็คือจะเป็นผลไม้ทั้งหมดนะคะ กล้วย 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 กล้วยนี้ขายยังไงเอ่ย กล้วยกิโลละ ขายเป็นกิโลนะคะ กิโลละสามสิบห้าบาท ก็น่าจะประมาณสักสี่ แต่ว่าที่บ้านยังไม่หมดไม่ซื้อไป <laughs> แล้วเราก็มาดูแผนกผักกันมั่งนะคะ เออ แผนกผัก อ้าว เริ่มด้วยที่แตงกวาดีกว่า แตงกวา หนึ่งลูก ยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็แครอท แครอทถุงหนึ่งนะคะ หนักสองกิโล ตกประมาณเจ็ดสิบบาทค่ะ แครอท อ้าว นี่อะไร ฟักทองนะคะ ฟักทองจะแพงหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็น เอ่อ ปลอดสารพิษเนาะ เป็นไบโอ ฮอกไกโด หนึ่งลูก ตกประมาณ สองจุดแปดเก้า ออโร ก็ร้อยกว่าบาทนะคะ ที่นี่ก็มีทุกอย่างนะ มีอะไรมีขิงด้วย ขิงมาจากประเทศอะไรเนี่ย มาจากที่ไหนไม่รู้เลย อ่า ขิงนี่ก็ สามร้อย สามร้อยกรัมหรือสามขีด เท่ากับ หนึ่งจุดสามเก้า ออโร ครับ โอ้ ปาปริก้า ห้าสิบบาทนะคะ สามลูก อืม เห็ดก็มี ผักสลัด อ่าเอามาเลยลูก อือหือ
ขอเอาหน่อย
ครับ น้องนัดอยากได้ไก่ เอาไปปิ้ง
โอเค
ใช่
มาเยอะ
อันนี้ก็เป็นอาหารแช่แข็งทั้งหมดนะคะ มีทั้งปลา มีทั้งไก่ มี เอ่อ มันฝรั่งด้วย เดี๋ยวเราก็มีถึงแผนกจ่ายเงินกันนะคะ รอก่อน นัดรออย่าเพิ่งไป ต้องมีระยะห่างในการยืนค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาสำรวจราคาในห้างกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราสองแม่ลูกด้วยนะคะ จะพาไปเที่ยวทุกที่เลยค่ะ
กับ
สวัสดีค่ะ
กับ